ประวัติความเป็นมาของอำเภอสัตหีบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้ก่อตั้งเป็นกิ่งอำเภอ และได้ก่อตั้งขึ้นเป็นอำเภอเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สัตหีบหรือในชื่อเดิมว่าอ่าวตากัน ซึ่งในปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งกองบัญชาการนาวิกโยธิน ซึ่งอ่าวเตยงามแห่งนี้มีเรื่องเล่าขานเก่าแก่ว่า ตากันเป็นผู้มาตั้งรกรากที่สัตหีบคนแรก อดีตบริเวณชายทะเลตะวันออกแห่งนี้ มีโจรสลัดชุกชุมคอยปล้นฆ่าเรือต่างๆที่สัญจร แต่ตากันเองเป็นผู้มีวิชาอาคมและมีความสามารถไม่เกรงกลัวต่อเหล่าโจรสลัด มาตั้งรกรากที่สัตหีบแห่งนี้ และต่อมาเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้เห็นความเหมาะสมของอำเภอสัตหีบ เพื่อปรับปรุงเป็นฐานทัพเรือ และได้ทรงรู้จักกับตากัน อีกทั้งยังทรงได้รับเครื่องรางของขลังจากตากันหลายอย่าง ถ้าพิเคราะห์คำว่าสัตหีบ หลายท่านให้ความเห็นว่า สัตว์แปลว่าเจ็ด หีบก็หมายถึงหีบ ก็น่าจะแปลว่าหีบเจ็ดใบ สอดคล้องกับตามประวัติเจ้าแม่แหลมเทียนว่า ได้นำพระราชาลงในหีบเจ็ดใบเพื่อหลบหนียักษ์ ตามตำนานที่ได้กล่าวขาน
New blood joins this earth, and quickly he's subdued. Through constant pain, disgrace, the young boy learns their rules. With time, the child draws in. This whipping boy done a wrong, deprived of all his thoughts. The young man struggles on and on. He's known. Ooh, if I want to.